เปรี้ยว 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 ปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยว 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 ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตลาดต้องฝุ่นตลบใครๆก็ยอมสยบให้ไอ้เปรี้ยวตลาดแตก แวนบอยสกอยเกิร์ลใครอยาก sample เดี๋ยวพี่จัดให้หมดแม็ก ใจไม่ถึงก็รีบๆหลบไปอย่ามาท้าทายระวังจะหัวแตก ไม่ใช่ผู้ดียี่สิบแปดเซอแรกแค่เด็กบ้านนอกก๊อกแก๊กเธออย่ามาสนใจ เรื่องลุยอะถึงไหนถึงกันใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่นจะวัดกันก็ได้ นักมวยหรือนักเลงคิดจะข่มเหงแม้จะสู้สุดหัวใจเรื่องความรักไม่ประสีประสาแค่ถูกเธอจ้องตาก็รู้สึกคลื่นไส้ ไม่ใช่สวรรค์ซาบซ่านหัวใจอย่าทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตัวตัวไม่เคยกลัวใคร ใจใจฉันยังไม่เคยอยากบอกให้เธอรู้เอาไว้เลย ไม่แน่จริงแล้วก็อยู่เฉยเฉย ดีกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว
อืม อืม เจริญสุขนะเปรี้ยวเอ้ย <laughs> อืม เออ วันนี้มาวัดได้เนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
หลวงพ่อ ผู้หญิงเนี่ยบวชเป็นพระได้ไหม
ฮะไอ้เปรี้ยว <laughs> อืมทำไมเองถึงอยากจะบวชเป็นพระล่ะฮะอืม
ก็เปรี้ยวเห็นหลวงพ่อบวชเป็นพระแล้วสงบดี
อืม
ไม่มีใครมายุ่ง ไม่มีใครมานินทาด่าว่า
อืมคนเราเนี่ยการจะถูกนินทาด่าว่า ไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่ได้เป็นพระหรือจะเป็นชาวบ้านหรือจะเป็นคนธรรมดามันก็ต้องมีคนนินทาว่าทั้งนั้นเลยวะ ถ้าเราไม่สนใจนะเขาก็เลิกนินทาไปเอง นะ
อย่างข่าวลือที่เขาลือกันอะไวมาก
อืม
ไวยิ่งกว่าไฟลามน้ำมันอีกนะหลวงพ่อ
ก็ช่างมันเถอะ ข่าวลงข่าวลือก็เหมือนกันมันจะลือยังไงยังไงยังไงก็ปล่อยมันไปเถอะ ประเดี๋ยวลือกันไม่มากๆอย่าไปสนใจมันประเดี๋ยวมันก็เงียบกันไปเองนั่นแหละเห็นไหมล่ะเอออย่างเหมือนข่าวลือของเองเนี่ยที่เขาลือกันว่าเองจะลงสมัครเป็นผู้ใหญ่ อืม
พ่อ
อ่ะอ่ะฮะ เอออะไรวะ
หลวงพ่อครับผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอีกแล้ว
ใครวะ
คนที่เขามาวันก่อนไง
อืม มาวันก่อน อืม อืมอืมอืม
เปรี้ยว
คุณนาย
อ่ะเชิญเชิญอืม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญสุขจะโยม <laughs> วันนี้เป็นวันดีไอ้เปรี้ยวมันมาวัดเออไอ้เปรี้ยวเอ้ย คุณนายเขาบ่นถามถึงเองบ่อยๆเขาเป็นห่วงเองนะ
เปรี้ยวฉันขอกอดที
เออไอ้แก้วไปเอาน้ำมาจะต้อนรับแขกเลยสิไป
ครับหลวงพ่อ
เออ
หนูหายไปไหนมาแม่เออ ฉันเป็นห่วงอ่ะฉันคิดถึง
พอมันมาที่วัดนี่นะ มันก็บ่นว่าอยากจะบวช
บวช ทำไมถึงคิดอยากบวชล่ะลูก
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่อยากจะสงบสงบบ้าง
อืม
อ้าว
อืม
แล้วมันมีอะไรล่ะลูกที่ทำให้ไม่สงบ
หยุดก่อนจ้า สารวัตรทำหน้าอย่างนั้นสงสัยอะไรเหรอครับ
มันเงียบๆนะจ๊ะ ไอ้เปรี้ยวมันหายไปไหนของมัน ไม่ใช่ไปหาเสียงนะ
อ๋อ คิดถึงไอ้เปรี้ยว
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมู แต่ที่ผมสงสัยเนี่ย เพราะมันหายไปทีไร มันก่อเหตุความเดือดร้อนทุกที
ผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่อย่างนั้นหรอกครับสารวัตรเพราะว่าช่วงนี้ไอ้เปรี้ยวมันมีข่าวลือเยอะแยะเลย มันน่าจะหลบไปเก็บตัวมากกว่านะครับ
งั้นพวกเรา ไปดูหน้าไอ้เปรี้ยวดีไหม
น้ำปลาจ้า
สวัสดีครับ
นะจะเลือกลูกแสนชัยของฉัน
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเสือเต้นที่เคารพรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นี่เลือกลูกแสนชัยของฉันนะ
อย่าลืมเลือกกระผมนายสายชัยคนนี้นะครับ
นะ อย่าลืมเลือกลูกแสนชัยของฉันนะ
รับรองว่านายสายชัยคนนี้จะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาน้ำปลาไปกินได้เลยนะครับสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เลือกลูกแสนชัยของฉันนะ
สวัสดีขอรับประชุม
ฉัน ฉันเหรอ ตามนั้นแหละ ลูกแสนชัยของฉันเนี่ยซ้อมเอาไว้เพื่อมีอนาคตทางการเมืองได้ลงสมัครผู้แทนถึงฤดูการไหว้ก็ไหว้กราดไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ เหรอ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ แล้วพอได้ตำแหน่งผู้แทนแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่ไหว้แล้วล่ะสิ ก็คงจะหายหัวไปเลย แล้วก็บอกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาคุณหมอรักษาแถวแถวโรงนวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โปรดอย่าลืมเลือกผมคุณแสนชัยคนนี้ด้วยนะครับป้าสวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมไอ้สำลีนะครับพ่อแม่พี่น้องชะม้อยด้วยนะจ๊ะ
จ้า เอาไว้ชาติหน้าตอนค่ำๆบ่ายๆก็แล้วกันนะไอ้สำลี
และและและฝากเก็บไว้ในความทรงจำอีกสักคนนะจ๊ะแม่ชะม้อยจ๋า
อุ้ย
นี่ ข้าน่ะมาหาเสียงให้แสนชัยลูกชายข้าไม่ใช่มาหาเสียงให้เองนะไอ้สำลีไอ้อ่าง
เสียงนายแสนเป็นไงบ้างครับแม่สร้อย
อ๋อ เออเสียงก็ใสดีนะครับสารวัตรมันกังวานบอกลักษณะถึงคนที่กำลังเป็นใหญ่เป็นโต
ก็อย่างว่านั่นแหละสารวัตรไอ้ที่เสียงดีๆ ก็ถอนตัวกันวุ่นวาย ไม่กล้าแข่งบารมีกับลูกแสนชัยของฉัน
เกรงบารมีหรือว่า เกรงลูกปืนครับแม่สร้อย
เฮ้ย ทำไมตำรวจมันถึงได้รู้หรือว่า
ไม่ว่าใครหน้าไหน ที่กล้ามาลงสมัครแข่งกับลูกแสนชัยของฉัน ตาย
เธออย่ามาสนใจ เรื่องลุยอะถึงไหนถึงกันใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่น
ลุง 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 ลุงหยุด หยุด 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 หยุดก่อนลุง ลุง ฟังฉันก่อนสิ ฉันน่ะตั้งใจเลือกลุงจริงๆนะ เพราะว่าลุงเนี่ยเป็นคนดี ไม่งก ไม่โกง ไม่กิน แถมไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวด้วย
โอ้ยข้าไม่เอาด้วยหรอก ปล่อยข้า ข้าจะรีบไปปลงที่วัด ปล่อยข้า
ลุง ลุง ลุงกลับมาก่อนลุง
ไอ้เปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวโอ้ยโอ้ยไอ้เปรี้ยวโอ้ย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  ไม่มีประโยชน์หรอก ต่อให้เองพูดจนน้ำลายแตกฟองเป็นฝอยก็ไม่มีใครกล้าลงสมัครแข่งกับไอ้แสนเพราะว่า ลูกปืน ทุกคนกลัวลูกปืน
ลูกปืนเหรอ
ใช่ลูกปืน ใครจะเหลียวไปกว่าลูกปืนไปได้วะ กูอยากจะรู้นัก
ใช่พ่อกำนัน เกิดมาฉันก็ไม่เคยเห็นใครดีกว่าลูกปืนเลย
แต่ว่ามันจะไม่แรงไปหน่อยเหรอพ่อ
เฮ้ยลงแรงอะไรกันที่ไอ้เปรี้ยวมันทำกับเราแรงๆอ่ะ ไม่เห็นตำรวจจับมันเข้าคุกขังลืมเลย เฮ้ยจับคนเข้าคุกเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน
แต่ผมว่าสารวัตรเชียนฉายเขาก็แน่พอตัวนะพ่อเขาถึงไม่กลัวพ่อกับเสี่ย
พ่อ หวยเถื่อนของเสียสารวัตรเชียนฉายยังจับเลย ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวอยู่ในชั้นศาลอยู่นะพ่อ
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวเว้ย ถึงสารวัตรเชียนฉายจะเก่งสักแค่ไหน แต่ถ้าอาจารย์เฮงไม่ได้มาด้วยแล้วก็ <laughs> ก็ต้องพึ่งอาจารย์โกยแล้ววะ <laughs>
แย่จังที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะ ไม่รู้ว่าเปรี้ยวจะทำยังไงต่อ เรื่องแบบนี้ส่งผลกระทบต่อการหาเสียงของเปรี้ยวด้วยนะคะ
เปรี้ยวก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ยังงงอยู่
เรื่องแบบนี้คนมันก็ชอบลือซะด้วย ลือไปลือมาเลยไม่รู้ว่าเรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องไหนล้อเล่น สารวัตรก็ทำอะไรไม่คิดอ่ะ ไม่รู้มันจะส่งผลเสียหายแค่ไหน
แม่เองก็สงสารเปรี้ยวอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีก็ได้แต่ปลอบใจอ่ะ
ช่างมันเถอะค่ะคนมันลือไปสักพักพอเหนื่อยก็หยุดลือเอง
ช่างไม่ได้นะลูกผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียหาย ผู้ชายเขาไม่เสียอะไร
สารวัตรครับสารวัตรครับ
มีอะไรหมู่ จริงเหรอ
จริงครับสายนอนยันยืนยันเลยครับ
งั้นก็หมายความว่า
ของหมด
ตั้งแต่เปรี้ยวตกเป็นข่าวเรื่องเช้าๆคะแนนเสียงก็ตกลงที่เองหมด ที่ถ้าหากเราทำให้เปรี้ยวตกเป็นข่าวลือบ่อยๆเรื่องเช้าๆนะ <laughs> เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านจะไปได้เสีย ต้องตกเป็นของเองอยู่แล้วไอ้แสน
งั้นก็ทำสิพี่กำนันทำให้มันตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีให้ได้
เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะแม่ เพื่อพี่แสนฉันจะไปดักรอป้อมแม่สำอางเองจ้า
โอ้ยสำลีไม่เกี่ยวอะไรกับแม่สำอางของข้าววะฮะ
เฮ้ยพอ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว เราต้องปองดองกัน ทะเลาะกันเป็นเด็ก
อีกพวกนี้นี่ แล้วจัดของ
อ้าว อ้าว แล้วนี่น้ำปลาเขาเอง ทำไมเป็นสีขาวอย่างเงี้ย
ฮะ ตายแล้วพี่กำนัน ฉันลืมใส่สีตอนต้มเกลือโอ๊ยทำไงดี เออ
โอ้ยแก
เออ เอางี้เอางี้
อ่ะจ้ะแม่จ้ะ
ไอ้อ่างเดี๋ยวเองอะไปเอาสีย้อมผ้ามาผสมลงไปนะ แล้วก็เอาไปแจกตอนไอ้แสนมันหาเสียง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่างจัดให้จ้ะแม่จ๋า
เออดีมากลูกไปเลยไปทำเลยเออเออเออ
ถ้าข้าได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อไหร่แล้วก็ พ่อจะเอาแกงเสือเต้นทั้งตำบลไปเข้าแบงค์เลย
มุ ครับตรวจสอบสิ
โอ้โห มันเอาสะพรุนเลยครับสารวัตร โอ้โห
มันเอาเราแน่
อยากบอกให้เธอรู้เอาไว้เลย ไม่แน่จริงแล้วก็อยู่เฉยเฉย
เฮ้ยมันก็เดาได้หลายอย่างอะนะ บ้างก็เดาว่าสารวัตรเชียนฉายอาจจะไปสะดุดแข้งขาของผู้มีอิทธิพลไงถึงได้มีคำสั่งมา แต่บ้างก็ว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเฮ้ยเรื่องการเมืองอะอันตรายจะตายฉันนี่นะไม่เอาอย่างเนื้อเรื่องการเมืองนี่ไม่เอาเลยยุ่งอย่างเดียวพอเรื่องการการมุง โอ้โห เปรี้ยวจ๋าเปรี้ยวมาพอดีเลยนะรู้ไหมว่าเมื่อคืนเนี่ยสารวัตรเชียนฉายเนี่ยเกือบจะกลับบ้านเก่าอยู่แล้วไม่ได้ลำราแกแล้วนะเปรี้ยว
สารวัตรเป็นอะไร
อ้าว ก็ผู้ร้ายอะบุกเข้าไปยิงถึงห้องนอนเลย
นี่โธ่ สารวัตร
แล้วตายไหม
โธ่เชอรี่ช้าง แหมแกคิดสินี่ถ้าเกิดตายเนี่ยฉันจะมายืนเล่าใจเย็นอย่างนี้ไหมล่ะ
เออก็จริงว่ะเพราะถ้าสารวัตรเป็นอะไรเนี่ยนะป่านนี้อีเจ๊แหววเนี่ยคงจะไปวิ่งวุ่นติดต่อวัดติดต่อสัปเหร่อแล้วล่ะเออ
เออเอ็งเก่ง นานๆข้าจะได้เห็นความเก่งของหลานข้าสักที
เก่งแต่เก่งไม่จริงอะสิ
นี่เจ๊แหวว เก่งไม่จริงเนี่ยมันเก่งยังไงเหรอฮะ
โอ้ยอย่าให้พูดเลยถ้าเก่งจริงอะก็เสร็จสารวัตรเชียนชายไปแล้วสิคงจะไม่รอดถึงมือไอ้เปรี้ยว เอ้า เอ้า เปรี้ยวหายไปไหนอะ ฮะ
ก็มามันยืนอยู่ตรงนี้นี่
ไอ้เปรี้ยว
มาพอดีเลยพี่เปรี้ยว
เฮ้ย ทางอื่นไม่มีเดินหรือไงไว้เปรี้ยว ต้องมายืนขวางทางรถเนี่ยฮะ
ทางน่ะมี แต่อยากถามหน่อย ว่าเสียงปืนที่มันดังลั่นสนั่นไปทั่วแก่งเสือเต้นเมื่อคืนเนี่ย ใครเป็นคนยิง
แกจะอยากรู้ไปทำไมวะ
เปล่า ก็ไม่ได้สนหรอกนะว่าใครจะเป็นจะตาย ก็แค่สงสัยตามภาษาคนอยากรู้
อ้าว นึกว่ามาตามดูผลงานซะอีก
อ้าวหมูปลิวพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งซึ่งหน้าหรอก คนอย่างไอ้เปรี้ยวอะนะ ถ้าจะยิงเนี่ยไม่ลอบยิงให้มันเสียมือหรอก ถ้าไม่ชอบใจเนี่ยก็ไอ้นี่ หรือว่าหมูจะลอง
เฮ้ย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  ไอ้เปรี้ยวอย่ามาเล่นของมีคมแถวนี้เว้ยเดี๋ยวผีผลักนะเว้ย
ผีผลักคืออะไรจ่าย่อง
ไอ้อ้วนทะลึ่งผีผลักมันก็คือผลักให้พลาดจากหัวไปโดนหัวใจพอดีพอดีเลยสิเว้ย
มันก็ตายคือกัน
ถูกต้องไอ้เปียกฉะนั้นคนโบราณเขาถึงถือว่าห้ามเอาของมีคมมาเล่นยังไงล่ะ
แกสงสัยอะไรเปรี้ยว
สงสัย เพราะว่าตั้งนานมาแล้วไม่เคยมีเสียงปืนในแก่งเสือเต้น แต่พอสารวัตรเข้ามาอยู่ก็มีเสียงนั่นเสียงนี่ แถมยังมีเสียงปืนดังสนั่น
นี่แกจะว่าฉันผิดเหรอ
เปล่า แต่ก็น่าคิดนะ ว่าสารวัตรเนี่ยไปทำอะไรใครเขาไว้ปืนมันถึงได้ลั่น ไปก่อนนะเพราะขุนแผนแห่งแก่งเสือเต้น ไปเว้ยเปียกไอ้ดำ
เฮ้เฮ้ เฮ้
ไปเลย
แม่ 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 เรื่องสารวัตรเชียนฉายฝีมือพ่อฝีมือเสีย
เอ็งจะรู้ไปทำไมวะ
คุกนะแม่คุกนะติดแล้วหัวโตนะหนูอยากเดินสบายๆอยู่ข้างนอก
อืมโอ้ยแสน แกไม่ต้องสนใจหรอกนะว่าเป็นฝีมือของใครน่ะ หน้าที่ของแก ให้ชนะการเลือกตั้งก็พอแล้ว
ไอ้หนูเดี๋ยวเอ็งไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อซะนะเดี๋ยวเราจะไปหาเสียงกันวันนี้แม่ว่าจะไปหาเสียงแถวบ้านไอ้เปรี้ยวมันถือโอกาสเนี้ยไปเยาะเย้ยมันซะหน่อยตอนนี้มันยังหาคนลงแข่งแกเองไม่ได้เลยนะลูก ไป ไอ้หนูแสนของแม่ อนาคตต้องได้เป็นรัฐมนตรีแน่ๆ
เอากระทรวงไหนจ้ะแม่
กระทรวงไหนก็ได้ ขอให้ได้เป็นเถอะวะ
ตั้งกระทรวงใหม่เลยเจ้าแม่จ๋าให้กับพี่แสนเขาน่ะ
ใช่จ้า
พวกเองก็เหมือนกันคอยติดตามไอ้แสน ช่วยไอ้แสนหาเสียง ไม่ใช่คอยแต่หาเรื่องเข้าใจไหม
ครับ พ่อกำนัน
ครับครับครับพ่อกำนัน
ไปไปไปเลยพี่ไปไปกินกาแฟต่อเลยไปทำงาน อุ้ยอะไรก็ไม่รู้
ใครเป็นคนทำว่าไอ้อ่าง
อ่างก็ไม่รู้ไอ้สำลี
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตลาดต้องฝุ่นตลบใครๆก็ยอมสยบให้ไอ้เปรี้ยวตลาดแตก แว้นบอยสะก Girl ใครอยาก sample เดี๋ยวพี่จัดให้หมดแม็ก ใจไม่ถึงก็รีบๆหลบไปอย่ามาท้าทายระวังจะหัวแตก ไม่ใช่ผู้ดียี่สิบแปดเซอแรกแค่เด็กบ้านนอกกอกแก๊กเธออย่ามาสนใจ เรื่องลุยอะถึงไหนถึงกันใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่นจะวัดกันก็ได้ นักมวยหรือนักเลงคิดจะข่มเหงแม้จะสู้สุดหัวใจเรื่องความรักไม่ประสีประสาแค่ถูกเธอจ้องตาก็รู้สึกคลื่นไส้ ไม่ใช่สวรรค์ซาบซ่านหัวใจอย่าทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ข้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตัวตัวไม่เคยกลัวใคร ใจใจฉันยังไม่เคยอยากบอกให้เธอรู้เอาไว้เลยไม่แน่จริงแล้วก็อยู่เฉยเฉย ดีกว่าเปรี้ยวเปรี้ยว